รวมรถมือสองคุณภาพดี มาแนะนำให้กับผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่องนี้มีแต่รถสภาพดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถซีดานนะครับ รถไซส์มินิคาร์รถหรู รถ VIP รถตู้ หรือแม้แต่มอเตอร์ไซค์หายากซุปเปอร์คาร์
Wow.
สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะมองจากด้านหน้าด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านขวา ข้างบนหรือใต้ท้องรถนะครับ เป็นรถสภาพที่เรียกว่าดีน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว หากท่านสนใจสินค้าอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้านเป็นเครื่องประดับของเล่นอะไรก็แล้วแต่ก็ Facebook Marketplace ก็มีทุกอย่างไว้ให้ท่านเลือกหาอยู่แล้วนะครับ รวมถึงรถยนต์คันนี้ด้วย หากท่านอยากจะติดต่อเจ้าของรถตัวจริงก็รายละเอียดอยู่ในคลิปวิดีโอครับ เจอชื่อผู้ขายก็เข้า Facebook search ชื่อนั้นเข้าไป เดี๋ยวก็เจอครับ รถยนต์สมัยนี้นี่ก็ระบบจ่ายเขาเรียกเชื้อเพลิงมันก็เป็นหัวฉีดกันทั้งหมดนะครับ ก็ดูแลมันบ้างก็ดีนะเพราะมันทำให้รถวิ่งสะดวกนะเขาเรียกติดเท้านะเหยียบเป็นมานะครับถ้าบางคนหลงหลงลืมๆนะผมเองก็บางทีก็ลืมไปเลยนะ ส่วนใหญ่อายุงานมันก็อยู่ประมาณแถวถ้าจำไม่ผิดนะ 40,000 กว่า 50,000 โล แต่บางทีก็ทำลืมๆก็ไหลๆไปบ้างก็ได้ แต่รถมันก็จะอืดๆขึ้นนะแต่แล้วมันก็จะทำให้กินน้ำมันมากขึ้น ถ้ามีโอกาสก็ล้างซะบ้างก็ดีนะครับ ถ้าได้ล้างบ้างสักพันกว่าบาทพันต้นๆนี่ก็ได้แล้ว ล้างหัวฉีดนะ รับรองวิ่งออกมาวิ่งปรื๊ดวิ่งปรื๊ดเลยแหละ จะขับรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะรถดีขนาดไหนแพงขนาดไหนหรือว่าถูกขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่คนขับครับ นิสัยการขับของเราก็ระมัดระวังตัวนะครับ อย่าให้สร้างปัญหากับคนอื่น อย่าให้เป็นปัญหากับคนอื่น ก็มันก็จะไม่เกิดปัญหากับเราเช่นกันนะครับ จะเลือก